สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ช่างนังออนทัวร์นะครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรครับ ก็มาดูรถแมคโครเช่นเคยนะฮะ แต่ว่า ไม่ใช่ผมขับฮะ เป็น เจ้าแบงค์ฮะ เจ้าแบงค์อืม เขาบอกว่าอยากลอง เอส เค หนึ่งร้อยสามสิบห้า เอส อาร์ บ้างอะ อยากลองคันเขียวอะ ขับแต่นู่นของเขามักชีนู่นนู่น ขอลองดูบ้างฮะ จัดให้ครับผม เนี่ยฝั่งนี้ครับมันไม่ย้อนแสง เร่งเครื่องค่อนข้างที่จะเบามากนะฮะ ทดลองฮะเลิกงานนะฮะ มุมนี้ย้อนแสงฮะย้อนแสง ว้าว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  นี่ครับย้อนแสงมุมนี้ ดูฮะ <coughs> ขับแต่ control โคมาสุฮะ มาจับคันนี้เป็น control สากลฮะ สวิง ซ้ายขวาฮะ เขาเรียก control อะไร control control Cat หรือเปล่า
นิ่ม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 
เดี๋ยวเราจะไปสัมภาษณ์ดูฮะว่าเป็นยังไง ไหนเป็นยังไง
นิ่มนิ่มนิ่ม
ยังนิ่ม
นิ่มดีอยู่
อืมผ่านป่ะ
ผ่านผ่าน
อืม เห็นจะไหนสิอันนี้
อืมคันนั้นไงครับ
นะว่าซ่าน
มันมีแต่ดินที่ขุด โทรศัพท์กูอีกบ้า
ถูกใจเลยยิ้มเป้ยๆเลย เอาอีกสักหน่อยฮะ มันยังสั้นอยู่ นะฮะเจ้าแบงค์ของเราฮะ <coughs> ได้ลองกบิโก้ เอส เค หนึ่งร้อยสามสิบห้า เอส อาร์ ฮะ จุดสั้น เอาครับผมสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายฮะ